พรรษาที่5หลวงพ่อทูลตั้งใจถือธุดงค์ข้อมุขวัตร คือไม่พูดกับใครๆ ซึ่งทำให้การภาวนาได้ผลดี มีนิมิตว่ามีชายจูงม้าสีขาวขนแพรวๆมาให้ ทำให้เกิดความมั่นใจในตนเองว่าจะได้ขี่ม้าตัวนี้อย่างแน่นอน พรรษาที่6โยมพ่อถึงแก่กรรม หลวงพ่อกลับมาจัดงานศพ ในงานห้ามฆ่าสัตว์ ห้ามจัดมหรสพ ห้ามกินเหล้าเมายา ให้ถือศีลห้าตลอดงาน เพื่อความบริสุทธิ์ในการทำบุญอุทิศให้โยมพ่ออย่างเต็มที่ หลังงานเกิดนิมิตรู้ว่า โยมพ่อกำลังรับกรรมอยู่ในนรก เพราะร่วมฆ่าวัวเพียงตัวเดียว ท่านจึงขอหัวหน้าโยมบาล ขอบิณฑบาตไถ่โทษให้โยมพ่อพ้นโทษจากกรรมนี้ และไปเกิดในชั้นพรหมโลก